ผม
ผมมันหนาวที่ยังมาใส่เสื้อ
โอ้มัน
แล้วมากอดอก
เอ่อครับผม
ไอ้ควาย
ครับ ว่า ผมและลุงชัยนะครับ ผมคิดว่าผมจะยุตินะครับ เอ่อการทำคลิปตลกของลุงชัย เพราะว่า ปัญหาทางด้านของ สุขภาพ นะครับ แล้วก็ปัญหาทางด้านอารมณ์ของลุงชัยนะครับ ผมคิดว่าผมจะยุติลง แต่เพียงเท่านี้
ครับ
ผมอาจจะมาทำ
อากาศมันเปลี่ยนแปลงครับ
ครับ
กระเดียวฝนก็ตกกระเดียวก็แดดออก เมื่อมันแย่ใดร่างกายคนเฮามันปรับตัวมาตามหรอก
ครับ
มันเป็นเมื่อยเป็นไข้ ระวังสุขภาพตัวนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับ
ที่พอนะ อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้บางทีหันมันตัวใหญ่อีนะ กระเดียวมันก็เมื่อยก็ไข้ แต่ผมนี่มันมัน มันลึกไปละ ฝากเตือนทุกท่าน เอฟ ซี ที่ติดตาม อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับผมผม
ระวังเนื้อระวังตัวรักษาเนื้อรักษาตัว ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นนะครับ
ครับ ผมคิดว่านะครับผมจะหยุดนะครับการทำคลิปตลก คลิปฮานะครับ
ครับ
เพราะผมกล้า ผมกล้าแล้วครับ
หากว่ากล้าจริงอะ
ผมว่าผมจะหยุดแล้วครับ ผมจะอาจจะทำคลิป บีบคอแตนกันแล้วครับ
กูลองอ่ะ
ผมคิดว่าน่าจะบีบคอมันรู้แล้วรู้รอดไปเลยครับ
เอามาตายไปเลย
เอาให้มันตายไปเลยครับก็มาอ่านก็มีอยู่ สองช้อยให้เลือกนะครับอาจจะนำตั๋วนะครับ ไปเข้าทำการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลสวนภู ก่อนนะครับ ถ้าบ่ยอมไปก็อาจจะมีการบีบคอเพื่อแต่ตายไปเลยครับผมกล้าซ้อหาวันค่ำครับ เอววันค่ำ ซ้อหน้าหักเลียด วันค่ำหักเลียดอันนั้นนะครับ ผมเนย อะอย่างก็ครับคือบีบคอเลยนะครับ
หิงนะโอ้กูเดียวไอ้ควายเนี่ยให้บีบคอหิงก่อน นี่ให้บีบคอหิงก่อนเออ
ผมกล้าแล้วครับเนาะ
น่ามาใกล้มึงอะ
ฮะก็กล้าทิ้งเหมือนกันนะ
ก็เหมือนกันนะ
บรรยากาศอย่างที่สมัยครับ วานข้าม เนย นะครับโอเคนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ เอฟ ซีทุกท่าน
ครับ
วันนี้ผมก็ดีใจและลุงชัยนะครับดีใจนะครับ ทางด้านเพจนะครับ ตอนนี้คนติดตามก็ แสนกว่าคนละ นะครับ ผมและลุงชัยนะครับ ก็มีกำลังใจทำคลิปนะครับ สร้างสร้างเสียงหัวเราะสร้างความฮานะครับ ก็ดีใจครับผมก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดนะครับเนาะ
ครับผม
ครับแล้วคลิปนี้จะเป็นคลิปส่งท้ายตามตามที่ผมพูดไว้นะครับจะเป็นการบีบคอนะครับ
ครับ
เอาไปตามเนาะ
ให้พี่ เออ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 
โอเคครับผม เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับ